สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมกลุ่มที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเสนอเรื่องการป้องกันความสัมพันธ์ทางเพศนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูก็ไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว
ไปดู
ไปเลย
พ่อ ขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะ ไม่เกิน 4 ทุ่ม
ได้จ้ะลูก พ่อให้กลับให้เกิน 4 ทุ่มนะลูก ทำไมลูกกลับเช้าอ่ะ พ่อบอกให้กลับไม่เกิน 4 ทุ่มไม่ใช่เหรอ
เธอ เขาท้อง
นี่ไปท้องมาตอนไหน ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย แค่รู้เขาเปล่าก็ไม่รู้ ไปเอาลูกออกซะ
เออ กูไม่เอาออกหรอก กูไม่อยากเป็นแฟนมึงด้วยซ้ำ มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกนะ พ่อ หนูท้อง แต่แฟนหนูมันไม่เอาเด็ก แล้วมันก็เลิกกับหนูไปแล้ว
ไม่เป็นไรลูก การกระทำที่ลูกไม่นึกถึงอนาคตผลที่ตามมา มันจะทำให้เสียโอกาสต่างๆ ลูกต้องหาเงินหางานทำ แล้วแฟนลูกก็ไม่ได้รักลูกจริง ลูกไม่จำเป็นต้องมีแฟนตอนนี้ด้วยซ้ำ แล้วลูกก็เก็บเด็กไว้ไหม
เก็บ หนูจะเก็บเด็กไว้ เพราะเขาเป็นลูกของหนู
ดีแล้วลูก นี่เป็นประสบการณ์ที่พ่อไม่สามารถสอนได้ ถ้าลูกเกิดมาแล้วอายุพอที่จะสอนเรื่องนี้แล้วเข้าใจ สอนลูกด้วยความผิดพลาดของตัวลูกเองแล้วกันนะ แล้วลูกก็ควรที่จะรู้จักการป้องกันทางเพศด้วยนะ พ่ออาจจะผิดเองที่ดูแลลูกไม่ดีพอ พ่อขอโทษนะ
พ่อไม่ต้องขอโทษ หนูผิดเองที่ไม่ป้องกัน มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร หนูขอโทษนะ ต่อจากนี้หนูจะใช้ชีวิตให้อยู่ในกรอบ หาเงินเลี้ยงลูก
รันฟันแทงกูเคยแล้ว ที่มึงเคยทำกูเคยแล้ว ที่เจ๋งกว่ามึงก็เคยทำ ไอ้เรื่องเลวๆ เรื่องระยำกูทำมา
สมัยกูละอ่อน กูทำมาก่อน กูเคยทำมาก่อน กูระยำมาก่อน โดนสกรรมมาก่อน ตกระกำมา
วันนี้คนไข้มาทำอะไรครับ มาตรวจสุขภาพครับ โอเคครับ รอแป๊บนึงนะครับ คุณดูแล้วผลตรวจนะครับ คนไข้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ช่วยเซ็นชื่อด้วยนะครับผม
ต้นไม้สวยอ่ะ กลับกับเขาไหม ไม่ดีกว่า ใส่ถุงไหม
ไม่ใส่
ใส่ดีกว่านะ
ใส่ก็ได้